You're listening to เค เอส Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment
ก่อนอื่นนะครับผมขออนุญาตเปิดภาพให้กับทุกคนดูนิดนึงเผื่อคนที่เพิ่งเข้ามาในรายการนะครับว่ามีประเด็นอะไรเกี่ยวข้องกับเมื่อวานที่ผ่านมาที่มีการประชุมคอรอมอบ้างนะครับแล้วเดี๋ยวให้พี่ปุ๊กคุยกันมาทีละประเด็นนะครับเรื่องแรกเลยนะครับไฟฟ้านะครับเรื่องที่สองแก๊สหุงต้มเรื่องที่สามเบนซินดีเซลนะครับอ่ะพี่ปุ๊กเชิญเลยครับ
ครับถ้าเริ่มต้นด้วยเรื่องไฟฟ้านะครับก็คือครม.ก็มีมติให้ลดค่าไฟนะครับจากสี่บาทสี่สิบห้าตังค์ลงมาเหลือสี่บาทสิบตังค์นะครับก็คือลดลงสามสิบห้าสตางค์ถามว่าทำได้ไหมทำได้ครับก็คือลด เอฟ ที นะครับจากก่อนหน้านี้เนี่ยที่ทางกกพเนี่ยนะครับหรือว่า Energy Regulator เนี่ยมีมติให้ลดค่าไฟนะครับสำหรับงวดลด เอฟ ที สำหรับงวด เดือน กันยายนจนถึงเดือนธันวาคมลงยี่สิบสี่สตางค์เนี่ย ก็ถ้าอยากได้ลดลดค่าไฟลงสามสิบห้าสตางค์ก็ลดเพิ่มอีกสิบสตางค์นะครับ ตรงนี้ไม่ได้ยากนะครับ โดยในแง่ของผลกระทบเนี่ยนะครับ จากการลด เอฟ ที เนี่ยนะครับก็จะกระทบ โรงไฟฟ้าที่เป็นผู้เล่น ในลักษณะของ เอส พี พี นะครับ แล้วก็ในส่วนของ renewable energy นะครับที่อยู่ภายใต้ adder scheme นะครับเพราะว่า adder scheme เนี่ยมันจะเป็นค่าไฟฐานบวก เอฟ ที แล้วก็บวก adder นะครับเพราะฉะนั้นถ้า เอฟ ที ลดลงก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันนะครับโดยในส่วนของถ้าเราโฟกัสเฉพาะในส่วนของโรงไฟฟ้าที่เป็นโรงไฟฟ้าใหญ่ก็คือ เอส พี พี เนี่ยนะครับ เอส พี พี เนี่ยรายใหญ่มันจะมีอยู่สามเจ้านะครับก็คือ จี พี เอส ซี บี กริม แล้วก็ กัลฟ์ นะครับ ผลกระทบเนี่ย จะอยู่ถ้าลดเฉพาะ งวดเดือนกันยาจนถึงเดือนธันวาคมเนี่ยนะครับ ผลกระทบจะอยู่ประมาณสัก แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับ จี พี เอส ซี นะครับแล้วก็ บี กริม นะครับส่วนของ กัลฟ์ เนี่ยจะผลกระทบจะน้อยประมาณสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าในแง่ของ ตัว ไอ พี พี ของเขาใหญ่กว่า เอส พี พี ค่อนข้างเยอะ นะครับอันนี้ก็คือก็คือเรื่องแรกนะครับ เรื่องที่สองนะครับก็คือเป็นเรื่องของตัว น้ำมัน นะครับก็คือมีมติที่จะลดนะครับในส่วนของดีเซลลงนะครับให้ไม่เกินสามสิบบาทต่อลิตร นะครับแล้วก็ส่วนในส่วนของแก๊สโซลีนก็มีอาจจะมีการลดลงเหมือนกันเพียงแต่ว่าการลดลงเนี้ยยังไม่ชัดนะครับว่าจะเป็นการลดลงเฉพาะกลุ่ม หรือเป็นการลดลง across the board นะครับในทุกลิตรของแก๊สโซลีนทั่วประเทศนะครับในเรื่องของดีเซลนะครับก็ทำสามารถทำได้เลยนะครับเริ่มต้นวันที่ยี่สิบนะครับผ่านการใช้เครื่องมือก็คือสองอันด้วยกันก็คือการลดภาษีสรรพสามิตนะครับแล้วก็ การใช้เงินกองทุนน้ำมันอุดหนุนในส่วนที่เหลือนะครับณวันนี้เนี่ยวันที่ยังไม่ได้ลดนะครับ กองทุนน้ำมันเนี่ย subsidize อยู่เจ็ดบาทต่อลิตร นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากให้ราคาน้ำมันปลายทางเนี่ยลดจากสามสิบสองลงมาเหลือสามสิบก็ต้องหาเงิน subsidize เก้าบาทต่อลิตรซึ่งอาจจะมาจาก excise tax สักสี่บาทนะครับแล้วก็กองทุนน้ำมันอุดหนุนอีกห้าบาทหรืออาจจะเป็น excise tax หกบาทเลยก็ได้แล้วกองทุนน้ำมันสามบาท ซึ่งถ้าดูเราเราดูสถานะกองทุนในปัจจุบันที่ติดลบประมาณ หกหมื่น ล้านบาทเนี่ยนะครับถ้าเราเบ่งขึ้นไปเท่ากับรอบที่แล้วที่ติดลบสูงสุด หนึ่งแสนสามหมื่น ล้านบาทเนี่ย เท่ากับวงเงินเนี่ยที่มีเนี่ยนะครับจะสามารถ subsidize ณเลเวลปัจจุบันได้ประมาณ หกถึงเจ็ด เดือนนะครับ รัฐก็ต้องหาเงินวงกู้ วงเงินกู้ใหม่ นะครับอันนี้เราก็เลยมองดูว่าในส่วนของดีเซลเนี่ย ผลกระทบต่อผู้ประกอบการเนี่ย จะเป็นในเรื่องของ inventory loss เท่านั้นก็คือลดทีเดียวสองบาทวันที่ยี่สิบเนี่ย inventory loss เกิดแน่นอนนะครับผลกระทบเนี่ยจะอยู่เพียงแค่ หนึ่งถึงสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้น นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย